รวมมิตร สามจุดสอง โดยผมเอง มี spoil ในเรื่อง สามจุดสอง นะ กิจกรรมใหม่ เกมเถ้าแก่น้อยที่บ้าน ว่าแต่สมัยนี้ยังมีคนรู้จักเกมเถ้าแก่น้อยเปล่าวะ แจก ห้า ดาวฟรีรุนเหมยกับลัวชา ไอดีผมขาดตัวฮิว ถ้างั้นก็ เพชรผมหมดแล้วอะแล้วผมจะเอาเพชรที่ไหนไปเปิดแม่ นอกจากแจก ยี่สิบ โลแล้วเนี่ยก็ยังมีแจก สิบ โลจากจดหมายอวยพร ถ้าเราอยากให้ใครอวยพรเนี่ยสามารถเลือกได้เลย ส่วนผมก็คงเลือกฮิเมโกะ เรามาดูกันสิว่าเขาจะขยี้เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า
失礼します。
จับเท่าที่ต้องการเลยครับ หมาชมพูแล้วพูดได้แหละครับ
気分はどう？
เออผมว่ามันคุ้นๆนะ
気分はどう？
เดี๋ยวนะ นี่กูตายแล้วเหรอ ตายแต่ตอนโดนเสียบอะนะ หุยแมว แมว แมว นี่แหละเป้าหมายการเก็บเพชร หวังว่าจะไม่เข้าโครงการคนละครึ่งนะ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 เพิ่งมาจากไหนเนี่ย
グレーちゃん、それにモスちゃんにピンクのワンちゃん。
โดนเรียกหมาชมพู่อีกแล้ว
私の手に捕まって、一緒にお家に帰りましょう。
รอยยิ้มที่คุ้นเคย